สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ครูจีราจะมาแนะนำการเชื่อมโยงเอกสารใน Google Docs นะคะ ในบางครั้งที่เราทำใบความรู้ด้วย Google Docs นะคะ ถ้าคุณครูต้องการที่จะ ขยายเนื้อหาเพิ่มเติม ให้นักเรียนได้ศึกษานะคะ เช่นคลิปวิดีโออะไรทำนองนี้นะคะ คุณครูสามารถกำหนดจุดเชื่อมโยงไว้ในตัวเอกสารได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันนะคะ คุณครูเปิด Google Chrome นะคะ ล็อกอินเข้าบัญชี Gmail นะคะ เลือกบัญชี Gmail ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ แบบนี้ไม่โอเค โอเคนะคะคลิกใหม่ เมื่อกี้รหัส นะคะ อาจจะ รหัสผิดไป โอเคนะคะ คุณครูเปิด Google คุณครูเปิด Drive นะคะ มาที่ 9 จุดมหัศจรรย์ เปิด Drive ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวให้คุณครูดูตัวอย่างเลยนะคะ ก็จะเปิดตัวอย่างที่อยู่ในโฟลเดอร์นี้นะคะ ตัวอย่างงาน ตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นใบความรู้ที่สร้างขึ้นนะคะ ในวิชา วิทยาการคำนวณชั้นม.2 นะคะ ใบความรู้ที่ 1.1 นะคะ เรื่องแนวทางปฏิบัติเมื่อพบเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมนะคะ ในนี้ มีคำชี้แจงบอกไว้ว่าข้อความที่ขีดเส้นใต้นักเรียนสามารถคลิกศึกษาเนื้อหาเพิ่มเติมได้นะคะ ก็ลองเลื่อนมาดูนะคะ เราสามารถกำหนดไว้ที่จุดต่างๆของเอกสารได้ เช่นตรงนี้นะคะ ตรงนี้ ถ้าพบเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมก็คือไม่ส่งต่อไม่แชร์ไม่เผยแพร่นะคะ เพราะนอกจากจะทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนกับข้อมูลที่ไม่เป็นความจริงแล้ว ในบางกรณีอาจเข้าข่ายผิดกฎหมาย ตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ คุณครูอยากให้นักเรียนศึกษา เพิ่มเติมเกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์ตัวนี้นะคะ คุณครูสามารถที่จะเชื่อมโยงไปยังเว็บไซต์หรือคลิปวิดีโอได้นะคะ เช่นตัวอย่างนี้นะคะ คุณครูลองคลิกแบบนี้นะคะ ก็จะเห็นว่านี่ถูกเชื่อมโยงไปยังคลิปวิดีโอตัวนี้นะคะ เมื่อนักเรียน ศึกษามาเจอก็สามารถคลิกเข้าไปได้แบบนี้
พระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยว
แบบนี้นะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ วิธีการก็ไม่ยากเลยนะคะ คุณครูนะคะ วิธีการก็คือคุณครูต้องการจะเชื่อมโยงไปที่วิดีโอไหนหรือเว็บไซต์ตัวไหนคุณครูก็ไป เปิดไป search หาแล้วก็เปิดเดี๋ยวขออนุญาตปิดตัวนี้นะคะ เปิดค้นหา สมมติว่าจะหาพรบคอมพิวเตอร์ พรบคอมพิวเตอร์คลิกเข้าไป อันนี้เป็นเว็บไซต์เราจะให้เรียนดูคลิปวิดีโอ ลักษณะแบบนี้มีเยอะแยะเลยนะคะ คุณครูก็เลือกดูนะคะ สมมติเลือกตัวนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ พบกันในไอที 24 ชั่วโมงกับเอิญปานระพีนะคะ คุณผู้ชมคะในทุกวันนี้พรบคอมพิวเตอร์ฉบับปรับปรุงแก้
โอเคนะคะ สมมุติว่าเราจะเอาคลิปวิดีโอตัวนี้คุณครูก็คลิกลักษณะแบบนี้นะคะ คัดลอกนะคะ แล้วก็ย้อนกลับมา คุณครูก็มาตรงนี้นะคะ สมมุติว่าเราจะ ให้ข้อความตรงนี้เป็นตัวเชื่อมนะคะ สมมุตินะคะ คุณครูก็คลุมแบบนี้ คลิกแล้วก็คลุมแบบนี้นะคะ คลุมเสร็จก็มาที่ปุ่ม ลิงก์อย่างนี้นะคะ ก็คลิกเข้าไป คุณครูจะได้หน้าจอ แบบนี้ ให้วาง ปุ่มเชื่อมโยงตรงนี้นะคะ ให้วาง URL ที่เรา copy มานะคะวาง แล้วก็คลิก นำไปใช้แค่นี้นะคะ ก็เสร็จแล้วแค่นี้นะคะ คุณครูลองคลิกดูนะคะ ถ้า เลื่อนมานักเรียนเลื่อนมาเจอคลิกก็จะเห็นแบบนี้ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็สามารถคลิกเปิดดูได้นะคะ คลิกเปิดดูได้ ลักษณะแบบนี้ โอเคนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตลบ ปิดก่อน ลักษณะแบบนี้ ทีนี้ เราสามารถที่จะ แก้ไขได้นะคะ เช่นเอาออก เราไม่ทำปุ่มเชื่อมโยงแล้ว คุณครูก็คลุมนะคะ แล้วก็มาตรงนี้นะคะ เนี่ยนำลิงก์ออกอย่างนี้นะคะ โอเค แบบนี้ นะคะ ทีนี้ตัวนี้ถ้าคุณครูอยากเปลี่ยนใหม่ คุณครูเห็นคลิปวิดีโอตัวใหม่ คุณครูอยากเปลี่ยน คุณครูก็ อันดับแรกไปเอาลิงก์มาก่อนนะคะ คัดลอกลิงก์มา แล้วก็กลับมา อันนี้ตัวเก่าก็คลุมปึ๊บ เข้ามาตรงนี้นะคะ แก้ไขเป็นรูปดินสอนะคะ คลิกเข้าไป แล้วก็ลบลิงก์เก่าออกนะคะ delete ออก แล้วก็วางตัวใหม่เข้าไป แบบนี้นะคะ แล้วก็คลิกนำไปใช้นะคะ เราลองเอาเมาส์มาคลิกดูก็เป็นแค่นี้นะคะ ก็ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ตรงนี้คิดว่าวิธีการนี้น่าจะช่วยให้ คุณครูนะคะได้เติมเต็มเนื้อหาให้กับนักเรียนนะคะ ในกรณีที่เราต้องการให้เรียนได้ศึกษาเนื้อหาเพิ่มเติมนะคะ คุณครูสามารถที่จะ เชื่อมโยงไปยังวิดีโอไปยังเว็บไซต์ต่างๆได้ตามนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอยุติเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ